ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Path of Titans Part ที่ สาม กันนะครับ ก็ตอนนี้มีโหมดใหม่นะก็คือโหมด จับปลาซึ่งถูกอัปเดตมาใหม่นะครับ ตอนนี้เราก็จะเล่นเป็นซูโคไมมัส ไปลอง test ระบบใหม่นี้กันว่าจะเป็นอย่างไรนะ เบื้องต้นตรงนี้นะครับบ่อน้ำก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะ ยังมีอะไรเปลี่ยนแปลง ก็ต้องไปดูที่ด้านล่างนะว่า จะมีอะไรเพิ่มมาหรือเปล่า โอเค ตอนนี้ก็เรามองเห็นปลาแล้วนะฮะ ไม่รู้ว่ามีกี่ชนิด แต่ก็เห็นชนิดเดิมที่ มีอยู่ก่อนหน้านี้ด้วย ซึ่งเป็นฉาก ไม่สามารถกินได้ มันจะมีปลาที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะ ก็คือปลามังกร หรืออีกชื่อหนึ่งของเขาก็คือปลาอโรวาน่านะ ค่อนข้างไวจับไม่ได้ ลองหาตัวอื่นดูนะ ตัวนี้ได้ไหม รู้สึกว่ายังกัดไม่ได้นะ ค่อนข้างไวเลยทีเดียวนะครับสำหรับปลาอโรวาน่า ด้านซ้ายมีปลาชนิดที่ตัวใหญ่กว่านะ ซึ่ง ยังไม่ล่าดีกว่า เราจะรีวิวทีละตัวกันนะว่ามันมีอะไรบ้าง ตัวข้างหน้านะ ได้ไหม มุมกล้องนี่มองยากนิดหนึ่งนะ เพราะว่ามันอยู่ห่างจาก ปากของเรานะครับทำให้เรามองเห็นปลาไม่ชัด เวลาล่าปลาที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยเรา ต้องคำนวณนิดหนึ่งนะ เพราะว่าเรากล้องเราอยู่ด้านหลัง ถ้ามีมุมมองกล้องบุคคลที่สามสลับสับเปลี่ยนนี่ผมว่าน่าจะดีนะแบบเนี้ย โอเคได้แล้ว ไปดูซิว่าปลาตัวนี้มันจะมีลักษณะหน้าตาอย่างไรนะครับสำหรับปลามังกรจะเหมือนกับปลามังกรในชีวิตจริง หรือว่าที่เราเห็นในตู้กันหรือเปล่า ปลาชนิดนี้ก็เป็นปลาสวยงามนะที่เลี้ยงได้ด้วย ในระหว่างที่เราคาบปลานะฮะก็สามารถดำน้ำได้ด้วยนะ อ่ามาดูชัดๆนะครับสำหรับ เจ้าปลาตัวนี้ และนี่ก็เป็นรูปร่างของปลามังกรนะ หน้าตา โมเดลรู้สึกว่าจะบิดเบี้ยวนิดนึงนะ ไม่ไม่นิดนึงแหละ แต่ว่าเกล็ดและก็รายละเอียดนี่ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะ แล้วก็เมื่อมองจากมุมบนนี่ผมว่ามันดูเนียนนะ ดูไม่แปลก แต่ก็ติในเรื่องของหน้าตาสักหน่อยนะ มัน <laughs> น่าจะทำให้มันดีกว่านี้ แต่ก็ตอนนี้ตัวเกมก็ยังเป็น demo อยู่นะครับ ก็ยังให้อภัยกันได้อยู่ เพราะว่าเขาอาจจะมีการแก้ไขใน patch ในอนาคตก็เป็นได้ ซึ่งก็ตอนนี้ถ้าใครเจอ bug หรือเจออะไรนะครับ ก็สามารถไปรายงานให้กับผู้พัฒนาได้นะครับ ก็จะได้ skin Allosaur Bug Tracker ฟรีนะหนึ่ง skin ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับปลาดึกดำบรรพ์ชนิดแรกนะครับ ก็คือปลาอโรวาน่าที่เราเอามารีวิวกัน ทีนี้มาดูการกินนะครับ การกินนี่กดอะไรเอ่ย กด E นี่เป็นการวางปลานะ ซึ่งผมกดหยิบปลาไม่ได้นะครับ หลังจากที่วางนะ กด E อีกครั้งก็จะเป็นการกินน้ำ ไม่รู้ว่าจะกินปลาได้อย่างไรนะฮะตอนนี้ กด E อีกครั้งมันก็จะไม่จับขึ้นมาด้วยนะครับ สงสัยต้องไปล่าใหม่ ตอนนี้เท่าที่เห็นปลานี่มีเพียงสองชนิดเท่านั้นนะ นี่ก็เร็วเหลือเกินจับยากมาก เวลามันขึ้นฝั่งนี่มันจะจับยากนะ เพราะมุมกล้องมันจะไม่เห็นนะ ว่ายน้ำผ่านผมไปอีก ต้องล่ามันใต้น้ำอ่ะ เพราะมุมกล้องผมนี่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่โอเค เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้รู้สึกจะคาบไว้ในปากแล้ว ไปดูกันนะว่าจะเป็นอย่างไร วิธีกินปลาของเราจะได้หรือไม่ กดคลิกไม่ได้นะ ตัวนี้เป็นปลาอโรวาน่าสีเขียวนะครับ ต่างจากตัวเมื่อกี้ ขอดูหน่อยแล้วกัน ใครที่ใช้ NVIDIA Shadow Play นะครับ จะเข้าใจนะว่ามันกดได้ โอเคเฮ้ย หน้าตามันก็ดีกว่าตัวเมื่อกี้อยู่นะ แล้วก็เกล็ดนี่ละเอียดกว่าเนี่ย เหมือนจะตัวเมื่อกี้โมเดลมันไม่ render หรือเปล่านะ ผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าตัวนี้ดูดีกว่าเยอะเลยนะ ทั้งเกล็ดแล้วก็สีสันนะครับ สีเขียวสวยงามมาก แล้วก็ถ้าใครที่อยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับปลาในเกมนี้นะครับ ก็สามารถกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับ คลิปที่สองของเกม Path of Titans นะ ซึ่งผมได้อธิบายเกี่ยวกับปลาแล้วก็อัปเดตต่างๆไว้ค่อนข้างเยอะนะฮะ ก็ไปดูกัน ถ้าใครยังไม่ดู ตอนนี้ผมยังกินไม่ได้เลย กด E เดี๋ยวมันก็จะวางอีก ผมไม่แน่ใจว่ากดตัวไหนอ่ะ กดคลิกก็ไม่ได้นะตอนนี้ เดี๋ยวลองวางปลาบนบกนะ แล้วค่อยกดกินดูว่ามันจะเป็นยังไง กด E เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นการกินน้ำ กดคลิกอะไรไม่ได้ทั้งสิ้นนะ ซึ่งน่าจะต้องวางแล้วก็ทิ้งอย่างเดียวนะสำหรับใน demo นี้อาจจะยังไม่อัปเดตในเรื่องนี้เข้ามา ซึ่งเดี๋ยวลองตัวที่สามเนี่ย ผม ผมว่ามันต้องกินได้อะ โอเค ตอนนี้ได้เหยื่ออันโอชะของเรามาแล้วนะ ผมมีไอเดียใหม่นะครับ ก็คือกด E สองครั้ง เฮ้ย มีปลาใหม่ด้วย ตัวโคตรใหญ่เลย ปลาอะไรวะเนี่ย ปลาช่อนอเมซอนหรือเปล่า น่าจะใช่ เดี๋ยวขึ้นไปนะครับ แล้วก็ลองกด E สองครั้ง มาดูซิว่ามันจะกินหรือเปล่า โอเค น่าจะเป็นการกินนะครับ อ่า เข้าปากเรียบร้อย แต่ว่าตัวปลานี่ก็คือมันจะหายไปเลยนะฮะ ต้องรออัปเดต หวังว่าในอนาคตจะมีการกินปลาให้มันสมจริงกว่านี้นะฮะ คล้ายๆกับการกินปลาของนก ก็คือค่อยๆเอาลงปากนะฮะ ให้มันเห็นภาพไปเลยนะ แบบนี้มัน มันจะดูแฟนซีไป ค่อยๆว่ายน้ำไปอย่างเงียบๆ งับ โอเค ได้เรียบร้อยนะครับ ปลาชนิดที่สองนะฮะ ที่เราล่าได้ ไปดูซิว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวผมไปที่สว่างๆหน่อยละกัน เพราะว่าตัวเกมตอนนี้กำลังจะมืดนะ เดี๋ยวคุณผู้ชมจะมองไม่เห็น และนี่ก็คือโมเดลปลาตัวที่สองนะฮะ ซึ่งผมไม่รู้ว่าปลาตัวนี้มันชื่ออะไรนะครับ และผมก็ไม่ได้เซียนในเรื่องของชื่อปลา หรือว่ารู้จักปลาแต่ละชนิดด้วยนะ แต่ดูแล้วเนี่ยก็จะเป็นปลาโบราณเหมือนกับตัวที่ผ่านมานะ ซึ่งก็หน้าตาคล้ายๆกับปลาสเตอร์เจียน แต่ว่าแน่นอนนะครับ ตัวนี้มันไม่ใช่ปลาสเตอร์เจียน ลักษณะครีบอะไรต่างๆของมันนี่ก็ไม่เหมือนกันแล้วนะ ซึ่งสำหรับใครที่รู้นะครับว่าปลาตัวนี้ชื่ออะไรนะ ก็สามารถคอมเมนต์ให้ความรู้เพื่อนๆคนอื่นแล้วก็ผมได้นะ ใต้คอมเมนต์เลย ตัวนี้ก็จะมีลักษณะที่สวยงามนะฮะ แล้วก็เป็นปลาขนาดกลางที่เราพบเห็นในตอนนี้ ทีนี้เรามาดูท่ากินปลาตัวนี้ของเขานะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง ต่อมาแล้วก็จะมาล่าปลาตัวที่สามนะครับ เป็นตัวที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็เป็นตัวสุดท้ายเท่าที่เราเห็นนะ ซึ่งตอนนี้น่าจะมีเพียงสามชนิดเท่านั้นนะฮะ ไม่นับ เอ ไอ ที่เป็นฉากในแมป ด้านหลังมีสองตัวนะ มีเพียงสองตัวเองนะตรงนี้ อย่างที่ผมเคยอธิบายไว้นะใน part ก่อนก็ยิ่งถ้าเราล่าปลาที่เหลือน้อยนะ ปลาชนิดนั้นเนี่ยยิ่งจะกลับมาช้าลงในบ่อน้ำของเรานะครับ เพราะว่ามันต้องใช้เวลาในการฟักตัวฟักไข่นะ ซึ่งก็จะมีไข่ในแม่น้ำแล้วก็มีจุดเกิดของ เอ ไอ ต่างๆเนี่ย ตอนนี้เราได้มาแล้ว ดูจากลักษณะแล้วนะครับ ก็ ถ้าคาดการไม่ผิดก็น่าจะเป็นปลาอาราไพมานะฮะ ซึ่งเป็นญาติของปลาอาโรวาน่าในตอนแรกที่เราจับนะครับ เป็นปลาดึกดำบรรพ์เช่นกัน เวลาจับนี่ดูมีน้ำหนักด้วยนะ ปลานี่ดิ้นไปดิ้นมา แต่เขาตายแล้วนะ เขาดิ้นเพราะว่าเราดิ้น โอเค ไปดูชัดๆนะครับว่าปลาอาราไพมาหรือว่าปลาช่อนอเมซอนนี่จะมี หน้าตาเหมือนกับตัวจริงหรือเปล่าเนี่ย โอเค แล้วนี่ก็เป็นโมเดลของมันนะ ตัวนี้เป็นตัว สีน้ำตาลนะ สีน้ำตาลเหลืองๆ สีสันไม่เด่นมากนะครับ เกล็ดก็ทำดีอยู่นะ รูปร่างคล้ายกับตัวจริงนะ แต่รายละเอียด texture บางส่วนก็ยังดูไม่เนียนเท่าไหร่นะ ซึ่งถ้าไม่คิดอะไรมากนะ ก็ สมจริงอยู่ แต่ถ้าจะให้ดีนะครับ ก็อยากให้ผู้พัฒนาเนี่ยเขา ปรับในเรื่องของรายละเอียดให้มากขึ้นกว่านี้นะครับ อันนี้มันจะดูเหมือนกับว่า โมเดลมัน เหมือนปั้นไม่เสร็จยังไงไม่รู้นะ รายละเอียดยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ แต่ว่านี่ก็คือ demo นะ ก็ให้อภัยกันได้นะในเรื่องนี้ หวังว่าเขาจะไปขัดเกลาให้มันดีกว่านี้ โอเค มาดูท่ากินนะ จะเป็นอย่างไร ตัวนี้คำใหญ่หน่อยกลืนได้เหรอ มันต้องฉีกแล้วแบบเนี้ย <laughs> ติดคอตายพอดี ไปดูตัวต่อไปนะครับ ว่าจะมีสีอื่นแบบปลาชนิดอื่นหรือเปล่า ตอนนี้เหลือปลาอาราไพมานะครับ สองตัว ไม่รู้ว่าจะเป็นสีเดียวกันไหม ขอไปดูใกล้ๆหน่อยแล้วกัน รู้สึกว่าปลาอาราไพมานี่มันจะจับง่ายนะ เพราะว่ามันช้าแล้วก็ตัวโต อันนี้เหมือนจะเป็นสีเดิมด้วยนะครับ โอเค งั้นกินเลยแล้วกัน แล้วก็ไปล่าตัวอื่น เหลือตัวสุดท้ายในบ่อนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่ายังเป็นสีเดิมอีกก็อาจจะ ต้อง ล็อกอินเข้ามาใหม่นะครับ เผื่อบางทีมันเกิดมาใหม่ อาจจะมีสีใหม่ก็เป็นได้ ข้างหน้าเรานะครับ อีกไม่กี่เมตร งับเรียบร้อย ตอนนี้ได้ปลาอาราไพมามาอีกตัวนะ ขอดูหน่อยซิว่าจะเป็นอย่างไรตัวนี้ เฮ้ย รู้สึกว่าสีของมันนี่จะ ออกสีเขียวฟ้าๆนะฮะ เป็นสีเขียวๆอ่ะ ซึ่งตัวนี้เป็นสีใหม่นะ ต่างจากสองตัวเมื่อกี้ ขอดูชัดๆนะฮะ ตัวนี้ สีเขียวมรกตนะฮะ มีแกมแถบสีเขียวเข้ม คาดไปที่ลำตัวเล็กน้อยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นสีเขียวอ่อน สวยงามมากนะ แต่ว่าปลาอาราไพมาที่เราค่อนข้างเห็นบ่อยเนี่ยน่าจะเป็นสีเขียวแดงนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมว่าในเกมมันน่าจะมีนะ แต่ในบ่อของผมนี่มันหมดไปแล้ว ผมว่าผมต้องเข้าเกมใหม่นะ บางทีเราอาจจะเห็นก็เป็นได้ ซึ่งมันเป็นสีที่สวยมากนะ โอเค นี่ไงตัวสีแดงนะ มันก็ว่ายไวอยู่นะบางที กัดไม่ได้ จะไปไหน เจ้าปลายักษ์ งับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ได้มาแล้วตัวสีแดงหลังจากที่ล็อกอินเข้ามาใหม่นะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสีแดงแล้วก็มีสีเขียวด้วยนะครับ มาดูซิว่ามันจะสวยงามแค่ไหนนะ และนี่ก็เป็นรูปร่างของปลาอาราไพมาสีเขียวแดงนะครับ ที่เราคุ้นเคย ตัวนี้รู้สึกว่ารายละเอียดยังเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าสีสันนี่สวยขึ้น ดวงตาเห็นชัดขึ้นนะครับตัวนี้ แล้วก็สีแดงที่ลำตัวนะครับ ตรงเกล็ดก็ดูสวยงามสมจริงมากนะ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการรีวิวปลานะ ตอนนี้มีเพียง สาม ชนิดเท่านั้นนะ ถ้าใครอยากดูอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับ เอ ไอ ปลาและก็ เอ ไอ ต่างๆนะครับ สามารถกลับไปดู อี พี ที่สอง ได้นะครับ ซึ่งผมได้อธิบายรายละเอียดไว้ค่อนข้างเยอะนะฮะ ก็ใครสนใจก็อย่าลืมไปเช็คดูแล้วกัน ตอนนี้ผมก็จะให้น้องซูโคเขาได้กินปลาตัวนี้นะครับ เพื่อเป็นของขวัญสำหรับที่ช่วยผมรีวิวในวันนี้ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้ามีอะไรคืบหน้าในเกมนี้หรือว่ามีอัปเดตใหม่ๆมาอีกนะครับ ผมก็จะเอามาให้เพื่อนดูอีกนะ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ทุกคน บ๊ายบาย แล้วเจอกันครับ